โอเคอ่ะเนาะไปเนาะ
อิงฟ้าเอาวันนี้มาร่วมโชว์เพลงเพิ่งแกะมาเมื่อคืนเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ แกะ
บอกว่าสดๆร้อนๆเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่แบบว่าได้เป็นครอบครัวปนัญชิตาอะไรเงี้ยเพราะว่า
ค่ะ
CEO คือน่ารักมากๆ แล้วก็เหมือนแบบวันเนี้ยคือหนูชื่นชอบพี่อ้ำเขามากๆ แล้วก็มีโอกาสได้เจอแบบ เมื่อกี้ยังไม่อยากเดินออกมาสัมภาษณ์เลยยังอยากดูอยู่เลย
อ่ะยังอยากดูยังอยากอยู่ต่อ
ใช่ใช่แบบดีใจค่ะที่ได้ร่วมงาน แล้วก็ได้อยู่แบบองค์กรเดียวกับเขา
แอบกรี๊ดได้เหรอเมื่อกี้
ใช่ มันเป็น feel แบบเห็นเขามาในจอตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย แล้ววันนี้ได้เจอตัวจริง
ไอดอลเรา
สุดๆสุดๆค่ะ
วันนี้ถือเป็นวันแรกหรือเปล่าที่ได้เจอแบบพี่อ้ำแบบใกล้ๆขนาด
หนูเคยเจอพี่เขาที่ห้างสรรพสินค้า แต่ว่าแบบในระยะที่ไกลมากๆอะไรเงี้ย แต่นี้คือเหมือนเราได้ดูติดขอบเวทีอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
ถ้าได้พูดคุยกันอยากบอกอะไรพี่อ้ำไหม
โอ้โห
เขินว่าจะ
ก็แบบเป็นแฟนคลับค่ะ ติดตามผลงานตลอดไปค่ะ
เออ
ลุ้นอยู่ค่ะ กลัวแบบกลัวไม่มีโอกาสช่วงเวลาที่จะได้ถ่ายอะไรเงี้ย
เอาพวกพี่เรียกมาก่อนนะ
เออ
เออเอาวันนี้ในส่วนของเราเป็นไงบ้างสำหรับอนันต์สตาร์
ก็โอเคค่ะ ก็จริงๆก็คือคนเยอะกว่าที่คิดค่ะ แล้วก็ดูแบบบรรยากาศงาน แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนก็น่ารักมากๆค่ะ
ฟ้าเป็นพรีเซนเตอร์
เป็นเป็น
ในส่วนของผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เป็น
ค่ะ
ของอะไร
ก็เป็นพรีเซนเตอร์ของกาแฟปนัญชิตา
ผลิตภัณฑ์
XS ค่ะ
อ่ะให้
ตัว
ฟ้าได้ฝากผลิตภัณฑ์
ให้ฝากนิดนึง
อ๋อได้เลยค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบทานเหมือนกันแล้วกันนะคะ ตัวช่วยที่จะช่วยดูแลเรา คุมหิวอิ่มนานช่วยบล็อกช่วย burn ไขมันนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบการเผาผลาญในร่างกายให้ดีมากขึ้น ก็แนะนำกาแฟปนัญชิตา อันนี้ตอบโจทย์จริงๆ เพราะเรานอกเหนือจากการเป็นพรีเซนเตอร์คือเราเองก็ทานแล้วก็ดื่มทุกวันค่ะ
อ่ะพี่ฟ้าขอถามเรื่องนี้แบบที่เราให้สัมภาษณ์เรื่องแบบเรื่องแฟนคลับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่เรามีด้อมแล้วโดนเคยแบบโดนตามโดนขู่
อ่ะล่าสุด
อ๋อ
ฆ่าโดนติด GPS อันเนี้ยมันยังไงครับตอนนั้นคนมันตกใจมาก
หนูยังไม่ได้โดนถึงขั้นติด GPS ค่ะ แต่แค่มีเพื่อนในวงการที่เหมือนแบบเขาโดนอะไรเงี้ยก็เล่าแชร์ประสบการณ์ให้เราฟัง แต่ว่าส่วนตัวที่เคยเจอน่ากลัวที่สุดที่เมื่อไม่นานมานี้ก็คือ เหมือนเขาโพสต์ใน Twitter ว่าเหมือนแบบเขารักเรามาก แล้วก็ด้วยความที่หลาย ๆ คนก็อาจจะรู้ว่าเรามีคู่จิ้นอะไรเงี้ยก็เหมือนเขาไม่อยากให้แบบเราสมหวัง
อืม
กับใครอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนโพสต์รูปปืนลง Twitter ว่าแบบอย่าให้เจอนะ
โอ้
อะไรเงี้ย
อันนั้นอันนี้
แล้วเขาก็มาจริง
อันนี้โอ้ยแล้ว
มาในรูปแบบ
ๆใช
เจอตัวเลยเหรอ
พี่ฟ้ามาในรูปแบบ
ใช่ก็มาจริงก็มาแบบในระยะแบบประมาณเลเวลเนี้ยเลยค่ะเราก็เห็นอะไรเงี้ยแล้วแฟนคลับเราแฟนคลับเราเป็นคนเห็นก่อนแล้วแบบว่าพี่ฟ้าเขามาจริงนะเราก็เห็นแล้วก็เลยให้พี่เลี้ยงเข้าไปถามก่อนว่าแบบ เขามาคือเหมือนเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยก็คือคุยด้วยดีๆค่ะ
แล้วตกใจได้ แสดงว่าได้คุยกับเขาด้วยเหรอ
ก็พอทีมงานเรียกเรา ขึ้นไปทำงานอะไรเงี้ยเราต้องเดินสวนกับเขาแล้วก็เลยเดินเข้าไปถามเขาเลย
โอ้ ไม่กลัวเลยเหรอฟ้า
ตอนนั้น
ณตอนนั้นไม่ได้กลัวค่ะ แต่พอเวลาผ่านไปก็มานั่งคิดว่าเหมือนแบบ
เออ
ถ้าสมมติเขามีปืนหรือควักอะไรขึ้นมาหนูก็น่าจะตรงนั้นแหละเพราะว่าเขาก็มีแบบกระเป๋ามาด้วยมีอะไรมาอะไรเงี้ย
เออ
มันทำให้เราระแวงเลยไหมเวลาเราออกไปเจอผู้คนมันเยอะอะบางทีมันแบบอาจจะไม่ดูทั่วถึง
ก็มีนิดนึงที่ save ตัวเองมากขึ้น
อืม
แต่ว่า บุคคลนั้นนะคะก็คือเหมือนพอเราได้คุยกับเขาอะ หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนไปเลย ก็คือเหมือนแบบไม่ได้โพสต์แนวนั้นอีกแล้ว แล้วก็เขาก็มาหน้างานเหมือนเดิม แต่ว่าเหมือน แววตาเขาเปลี่ยนจากที่ดูเหมือนคน
โกรธ
โกรธมากๆ ก็เป็นสายตาอ่อนลง แล้วก็เอาดอกไม้มาให้เราเอาของมาให้เรา แล้วก็บอกแฟนคลับว่าโอเค ถ้าเขาคิดได้เราก็อย่าทำเหมือนเขาเป็นคนแปลกก็คือพยายามแบบ
แสดงว่าตอนที่เราคุยก็คือปลดล็อกเขาเลย
ใช่ใช่คือตอนแรกตาเขาแข็งมาก
เออ
หนูก็ถามเขาว่าแบบทำไมถึงคิดแบบนั้นทำไมถึงมีความคิดแบบนั้นอะไรเงี้ยทำไมไม่ชอบอะไรเราหรือเปล่า หรือไม่ชอบอะไรใครตรงไหนหรือเปล่าแบบมีอะไรให้เราช่วยไหมเราก็ถามเขาตรงๆอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็ไม่ได้ตอบอะไร แต่ว่าตอนแรกคือตาแข็งมากพอคุยไปเรื่อยๆตาก็ค่อยๆอ่อนลงอ่อนลง
ได้ปลดล็อกตัว
อันนี้หนักหนักสุดคือเคสนี้ป่ะหรือว่ามีหนักกว่านี้อีก
ไม่นานไม่นานค่ะประมาณช่วงตอนที่ น้องเก็บตัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์เอง
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็เป็นเหมือนแบบตามที่คอนโดหรืออะไรเงี้ย
ก็มีโดนตามที่คอนโดไปบ้าง
มี
อันนี้ได้แจ้งแบบว่า
นิติหรือ
แฟนๆบ้างไหมว่าแบบเออ
จริง ๆ มันหนูไม่รู้ว่าเขาอยู่คอนโดนั้นแล้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรแต่ว่าที่มีเคสอีกเคสนึงก็คือเหมือนนิติเขาก็บอกว่าเออเนี่ยมีคนมารอเรานะที่ข้างล่างอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าถ้าเราเจอคนที่เหมือนแบบเราเคยแจ้งไปแล้วว่าไหนคือพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยเราไม่อนุญาตนะถ้าเราเจอเราจะพูดไม่ดีใส่นะนี่ก็คือต้องเตรียมรับให้ได้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ๋อคือแจ้งไปแล้ว
แจ้งแล้วค่ะ
มันทำให้เราระแวงไปเลยไหมคะอิงฟ้า
ก็มีนิดนึงเหมือนความเป็นส่วนตัวเรามันก็หายไปอะไรเงี้ยแล้วก็ มันก็ไม่ควรเนาะจริง ๆ มันเป็นเรื่องของแบบมารยาทแล้วก็จิตสำนึกจริง ๆ ซึ่งบางคนมันก็เข้าใจก็คือก็ดีไป แต่บางคนที่พูดยากก็ยากจริง ๆ แล้วบางทีเราก็control ไม่ค่อยได้ด้วยอะไรเงี้ย
มันยังมีแบบว่ากลุ่มแฟนคลับที่ดื้อไหมแบบ ทำซ้ำๆแต่ว่าก็ไม่แก้ไข
ถ้าเป็น
อยากเข้าไปถามพี่อ้ำ
ได้ได้
อยากเอาไป
เขาอยากเข้าไปอยากเข้าไป
ถ้าเป็นช่วงหลังๆมานี้ก็ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มี
ฟ้าอยากบอกอะไรกับแฟนๆไหมที่เขายังตามอยู่อะไรเงี้ย
อยากบอกอะไรกับเขาไหมที่ยังตามอยู่
อ๋อ ก็อย่าให้เราเจอละกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จะทำอะไรเขา
หมายถึงว่าจะปรับ mindset
อ๋อ
เหนื่อยแล้วปรับไม่ไหวอะเรียกว่าปรับไม่ไหวก็คืออยากให้เราเจอ
เออเออ
เพราะว่าเราบอกไปแล้วว่าถ้าสมมติว่าลุกล้ำแบบมาเคาะห้องเราเหมือนที่เราเคยเจอไงเราก็แจ้งความนะ
แต่ว่ายังไม่เคยนะ
เคยมีค่ะเคยมี
ขอห้องเนี่ยนะ
ใช่ใช่แต่ว่าอันเนี้ยนานแล้วนานแล้วสมัยตั้งแต่แบบได้ตำแหน่ง
บุกถึงห้องเลย
อ่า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 
แรกๆใช่ใช่
ตอนนี้พี่ฟ้าป้องกันตัวยังไงคะ
เราโอ้โหมันตอบยากมากเลยอะเพราะว่าบางอย่างก็ควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยตอนนี้ก็พยายามจะหาอะไรที่มันแบบ safety มากขึ้นก็คือสถานที่อยู่ อะไรต่างๆ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยว ไปถามพี่อ้ำเลย โอเคนะ insert แล้วเนาะ insert แล้วเนาะ โอเคอ่ะ